สวัสดีครับวันนี้นะครับมิกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนออีกแล้วนี่เลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับของแบรนด์โฟกัสนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับใครนะครับที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับเช่นตาฝ้าฟางตามองไม่ชัดนะครับตาพร่ามัวหรือสายตาผิดปกตินะครับสายตาสั้นสายตายาวต้อกระจกต้อหินนะครับหรือว่าจอประสาทสายตาหลุดนะครับหรือความเครียดจากการใช้สายตามากเกินไปใช้สมองมากเกินไปนะครับหรืออาการหลงหลงลืมลืมอัลไซเมอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่สกัดแปะก๊วยสกัดอิโนซิทอลโปรตีนสกัดจากข้าวหัวบุกสกัดลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะครับใบบัวบกสกัดเห็ดถั่งเช่าแล้วก็เอนไซม์นะครับเห็นไหมครับว่าส่วนผสมเขาเยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีอย.ด้วยนะปลอดภัย 100% เลยนะครับแต่ก่อนนะครับมิกมีปัญหาเวลาอ่านหนังสือเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือในที่มืดนะครับผมก็จะทำให้ปวดตาตาฝ้าฟางนะครับมองไม่ชัดบ้างแสบตานะครับเวลาอ่านหนังสือหรือว่าเล่นหน้าจอโทรศัพท์นานๆอย่างเงี้ยนะครับปวดเบ้าตามากอะไรเงี้ยทำให้มีปัญหาเรื่องระบบประสาทตานะครับแบบมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดนะครับเวลาขับรถก็แบบว่าจะทำให้แบบว่าตาพร่านะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาช่วยเลยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ของโฟกัสเนี่ยทำให้การใช้ชีวิตของมิกทำให้ระบบสายตามิกกลับมาดีขึ้นนะครับช่วยได้เยอะมากๆเลยนะมิกแนะนำนะครับให้รีบไปหาซื้อกันนะบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย